ทราบว่าอาศัยอยู่กับลูกสาวอะค่ะ แต่ว่าพอแต่งงานมีครอบครัว ลูกสาวก็ขายที่ดินและบ้านไปอยู่กับสามีโดยไม่หวนกลับมาอีกเลย
รายงานสถานการณ์ผู้สูงอายุไทย พบว่ากลุ่มผู้สูงอายุที่ถูกทอดทิ้งนะครับ ทั้งจากการขาดการติดต่อจากญาติ หรือว่าไม่ได้รับการส่งเสียเลยนะครับ เพิ่มขึ้นจาก 70,000 เป็น 130,000 คน ในเวลาเพียงแค่ 10 ปีเท่านั้นครับ
แต่ทีนี้คุณยายอยู่บ้านหลังเนี้ย ลำพัง
เพียงลำพัง
20 ปี 20 ปีแล้วนะคะ
ครับ
คุณยายบอกหวังอย่างเดียวอยากจะให้พบหน้าลูกหลานสักครั้งก่อนที่คุณยายจะตายโดยเฉพาะฝาบ้านเป็นอิฐบล็อกผุพังจนเป็นรูรอบบ้านเลยคุณยายก็ต้องใช้เศษผ้าเนี่ยปิดรูป้องกันสัตว์มีพิษเข้ามาภายในบ้านนอกจากนี้เสาบ้านถูกปลวกกัดกินทั้งหลังด้วยนะคะห้องน้ำไม่มีประตู
ครับ อือฮึ
สภาพความเป็นอยู่ของคุณยายเนี่ยค่อนข้างน่าเวทนานะคะและสามีของคุณยายเนี่ยเสียชีวิตไปนานแล้วเหมือนกันคุณยายมีลูกทั้งหมด6คนค่ะเป็นผู้ชาย3คนผู้หญิง3คนนะคะแต่ละคนก็ต่างมีครอบครัวไปทำงาน
ครับ